สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลเชื่อมโยงไปในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรมาสรุปให้รับฟังกันบ้างนะครับเรื่องแรกครับก็มีรายงานในส่วนของเจอร์มี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีนะครับตามรายงานจากโรมาโน่ครับมีการระบุว่าออปชั่นนั้นหมายถึงออปชั่นการปล่อยตัวซึ่งราคาเนี่ยจะล็อกไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรได้นะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสย้ายทีมนะฮะในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับถ้ามีโอกาสซื้อได้ต้องรีบซื้อนะครับราคาไม่แรงเกินไปแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มาในรูปแบบแบบใช้แบบออปชั่นเนี่ยค่าตัวอาจจะพุ่งมากกว่านั้นก็ได้นะครับตอนนี้มีเชลซีกับแมนยูตัวเต็งนะฮะแล้วก็มีลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดที่สนใจนะครับส่วนในรายของราดูดรากูซินนะครับแนวรับของเจนัวเนี่ยนะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะก็ล่าสุดผู้อำนวยการของเจนัวนะครับออกมาเปิดเผยนะฮะเกี่ยวกับกระแสข่าวลือที่ดรากูซินเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมซึ่งผู้อำนวยการท่านนี้บอกว่ามันก็มีหลายสโมสรครับที่มีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับดรากูซินนะซึ่งนักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะฮะและตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นเข้ามานะครับข้อเสนอดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะฮะที่มีการระบุออกมาก่อนหน้านั้นว่านักเตะเนี่ยมีการตกลงเตรียมย้ายไปแมนยูแล้วนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของดอนนี่ฟาเดเบคครับล่าสุดทางเอริกเทนฮากมีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่พบกับนิวคาสเซิลนี่แหละโดยที่เทนฮากยืนยันนะครับว่าดอนนี่ฟาเดเบคเนี่ยมีความต้องการย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็มารอติดตามกันครับว่าปลายทางจะเป็นทีมไหนนะฮะคอนเฟิร์มเองจากเทนฮากนะครับแล้วก็ในรายของเจดอนซานโชนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะอย่างรูดี้กาเรตินะฮะก็ให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับยูเว่ยังคงมีการติดต่อเพื่อทำดีลในการโอนย้ายเจดอนซานโชมาร่วมทีมแบบต่อเนื่องนะครับคือยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจานะฮะแล้วก็ทางยูเว่ก็ติดตามสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิดนะครับตอนนี้การเจรจามันเปิดกว้างมากนะครับทั้งในรูปแบบการยืมตัวแล้วก็การย้ายแบบถาวรนั่นเองนะครับก็มารอดูกันนะฮะว่าบทสรุปจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับส่วนศูนย์หน้าของทางเบเชนะครับอย่างฮูโกเอกิติเก้นะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดก็คือคริสตัลพาเลซกำลังพิจารณาการคว้าตัวฮูโก้ศูนย์หน้ารายนี้เข้ามาร่วมทีมแทนที่แอสซอนเอดูอาร์นะครับที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายไปเวสต์แฮมนั่นเองนะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้นะฮะก็เป็นตัวแทนนั่นเองแล้วก็ในรายของคีลิอันเอ็มบัปเป้ตามรายงานจากอดัม เชอร์โกนะครับก็เป็นนักข่าวของ Daily Mail มีการระบุว่าลิเวอร์พูลเริ่มที่จะมีการพิจารณาที่จะคว้าตัวเอ็มบัปเป้แนวรุกตัวเก่งของเปเชแบบไร้ค่าตัวหลังจากจบซีซั่นนะครับนะซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกันไปหลายทีมแต่ว่าลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมีการเคลียร์เกี่ยวกับเพดานค่าเหนื่อยเสียก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดึงเอ็มบัปเป้เข้ามาเนี่ยค่าเหนื่อยมันสูงนะครับแล้วก็ที่ลิเวอร์พูลทำเพดานเอาไว้ณปัจจุบันเนี่ยมันก็สูงอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้มันเสร็จสิ้นปุ๊บเดี๋ยวเรื่องของการคว้าเอ็มบัปเป้เนี่ยก็จะมีโอกาสเองนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรที่น่าสนใจอยู่เอ็มบัปเป้ก็น่าจะสนใจในเรื่องการย้ายมาเช่นเดียวกันนะครับส่วนดาวรุ่งของทางยูเว่นะครับตามรายงานล่าสุดก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจับตาดูดาวรุ่งของทางยูเว่วัยเพียงแค่ สิบแปด ปีนะฮะนั่นคือเคนันยูดิสนะครับเป็นแนวรุกที่สามารถเล่นได้แบบหลากหลายนะฮะทั้งด้านกว้างก็ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงกลางก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลติดตามผลงานอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้ความสนใจอย่างหนักนะฮะก็รอติดตามกันนะครับส่วนในรายของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับล่าสุดตามรายงานจากระดับประธานสโมสรนาโปลีออกมาเปิดเผยกับสื่อนะครับว่าโอซิมเฮนใกล้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปอีกนะครับทำให้โอกาสการย้ายทีมเนี่ยมันก็ยากยิ่งขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเชลซีอาร์เซนอลที่สนใจก็น่าจะยากเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าการต่อสัญญาเนี่ยค่าชดเชยก็จะสูงขึ้นนะครับอาจจะถูกอัพไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับส่วนทางด้านของโชเซ่ มูรินโญ่ครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอัลฮิลาลนะครับก็ทีมจากลีกซาอุเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยต้นสังกัดหรือทีมจากลีกซาอุเนี่ยเขาก็ถอนข้อเสนอในการทาบทามโชเซ่ มูรินโญ่เรียบร้อยนะครับและพวกเขาเนี่ยก็เชื่อมั่นในกุนซือณปัจจุบันมากกว่านะฮะเนื่องจากผลงานก็ดีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปดึงมูรินโญ่เข้ามานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์ในแบบอนาคตอะไรประมาณนั้นนะฮะส่วนในรายของโรเบนเนเวสนะครับนักเตะออกมาให้สัมภาษณ์เองนะครับหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกล่าสุดนะครับว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนนะครับแล้วก็เขามีความสุขที่นี่ครอบครัวของนักเตะก็แฮปปี้กับที่นี่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสยบข่าวลือการย้ายทีมไปในช่วงนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าอีกหลายเดือนก็ไม่แน่ขณะที่หลุยส์โซเลสครับก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะกำลังมุ่งหน้าไปที่อินเตอร์ไมอามี่นะครับก็จะไปร่วมงานกับทางสโมสรที่เดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของอยู่นะฮะตอนนี้ก็มีการ confirm แล้วเรียบร้อยนะครับว่ากำลังย้ายไปนะฮะแล้วก็น่าจะมีการ confirm ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ด้วยนะครับนะก็รอติดตามการย้ายไปแบบฟรีเอเย่นนะครับส่วนในรายของวาตารุเอนโดนะครับกองกลางของทางลิเวอร์พูลที่เพิ่งเซ็นกันเข้ามาเนี่ยนะฮะล่าสุดก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดจะย้ายเนี่ยก็มีทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันที่สนใจนะฮะแล้วก็ทีมจากลีกเยอรมันครับที่กำลังติดตามสถานการณ์ของเอนโดอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเกิดนักเตะสนใจย้ายลิเวอร์พูลสนใจขายก็จะมีการดำเนินการในช่วงตลาดรอบหน้าทันทีนะครับส่วน ในรายของทางอีวานโทนี่ครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยก็คือทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่มีแผนที่จะขายอีวานโทนี่ออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมนะครับซึ่งถ้าเกิดจะขายจริงๆนะก็ต้องมาในราคาที่มหาศาลครับประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ประมาณนั้นครับเจ็ดสิบล้านบวกๆขึ้นไปนะครับแต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเบรนท์ฟอร์ดไม่ต้องการขายแล้วก็ต้องการให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ในรายของคาวินฟิลลิปนะครับตามรายงานล่าสุดก็คือนิวคาสเซิลมีความตั้งใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในการไล่ล่าคว้าตัวคาวินฟิลลิปจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดช่วงมกราคมนี้นะฮะเนื่องจากนักเตะเนี่ยก็ต้องการโอกาสการลงสนามด้วยแล้วก็นิวคาสเซิลต้องการกองกลางตัวกลางที่พร้อมใช้งานรายใหม่เข้ามานะครับเรื่องราวสุดท้ายครับก็คือเรื่องของดูซานวราวิชนะฮะตามรายงานล่าสุดก็คือดูซานวราวิชเนี่ยกำลังมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสนะครับซึ่งอาจจะเป็นการสยบข่าวลือหลังจากที่นักเตะเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับบิ๊กบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายทีมนะครับถ้าเกิดการต่อสัญญาฉบับใหม่กับยูเว่สำเร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการสยบข่าวลือการย้ายทีมไปก่อนชั่วคราวนะฮะส่วนในอนาคตก็ยังคงมีโอกาสนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ